สวัสดีครับกลับมาพบกับผม <coughs> เกมสัพยุทธวิญญาณจารนะ ไม่ได้เจอกันนานทุกคน วันนี้เตรียมตัวกันนะ วันนี้ผมมาทำอะไร คือมีหลายคนอยากดู ผมเล่นเกมนี้ คือผมก็เล่นแล้วไง แต่คือมีหลายคนที่อยากดูเห็นว่าผมใส่วงแหวน
用毒只是一种手段，
ผมใส่วงแหวนอะไรแน่ คือผมจะเอามาให้
加成
ตอนนี้คือผมมี
登峰造极。
HNR แค่ 2 3ประมาณ4ตัว ตัวสุดท้ายคือตัวเนี้ย ผมเพิ่งได้นะ ย้ำว่าผมเพิ่งได้
我定独孤家族
ย้ำนะครับว่าผมเพิ่งได้
用毒只是一种手段，
อ้อผมจะบอกพิธีทะลวงขั้นให้นะ
加成夫登峰造极。
เพื่อได้วงแหวนวงที่ 3กับ4ตรงนี้นะ พลังวิญญาณ มันจะทะลวงขั้นให้ คือมันจะเปิดให้ใส่วงแหวนเพิ่มให้ ตอนนี้คุณลุงงูพิษ มีวงแหวน 2,000 ปีกับวงแหวนที่เหลือแบบนี้ จูจูซูจู กลัวเรียกพืชสิเรียกชื่อเธอผิด คือมีอยู่ 3,000 ปี แต่ผมยังมีเก็บสต็อกอีก 3,000 ปี คนต่อมามีอยู่ เจ้าอ้วนหงไฟ ผมชอบเรียกแบบนี้กว่านะในหนังนั่นเนี่ยมันชอบเรียกแบบนี้ มี 4,000 ปี ต่อไปสังสาร 1,500 ปีสนามนิ่งมี 2,000 ปี ตอนนี้ <coughs> คนสุดท้ายยังไม่มีเพราะผมเพิ่งได้ เดี๋ยวเอาไว้จะไปหา
我定独孤家族是荣耀。
แล้วคือทำไมผมจัดทีมแบบนี้ คือผมมีสิวอูนะ คือผมกะว่าจะเอาสิวอูแทนอยู่นะ แต่ว่าสายไวมีแค่ตัวเดียวก่อน เพราะว่าตอนนี้สิวอูไม่น่าไหว เพราะว่ายังสู้ไม่ไหว ทำไมผมจัดทีนี้เดี๋ยวไปดูในตอนสู้กัน ได้ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกมแล้ว คือดูสองคนนี้นะ ลุงพี่กับเจ้าหงไฟอะโทษทีถ้าเกมมันแหลกหรือว่าอะไรต้องกราบขอโทษนะครับ คือมันจะเป็นแบบนี้แหละ
看小爷我！
เรื่องแรกก็สร้างพิษ เรื่องที่สองก็ติดสถานะไฟ คือติดสถานะพิษกับไฟเรียบร้อยแล้ว คือทำไมผมเอาติดสถานะพิษกับไฟ เพราะว่ามันใช้นานดีกว่า และคุ้มด้วย
黎明的光华即将幻圣之念。
พอยิ่งแบบเพิ่มติดสถานะพิษเข้าไปอีกเพิ่มอีก คือยิ่งแรงขึ้น
你已经输了。
บวกกับของถังซานที่ควบคุมตัวศัตรู แล้วก็บวกกับตัวละครอื่นที่จะโจมตีแบบเพิ่มแนม
到你的弱点。
บัฟเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มติดสถานะ damage คือผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องพูดนะ แต่ว่าพูดได้ว่าคือทำเท่าที่ทำได้นะ ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ ก็อะไรนะก็แค่นี้นะ บ๊ายบาย แล้วก็ไว้เจอกันในวันเปิดตัวของ G Tuber ของผมนะ ไว้เจอกัน